ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับเด้อนี่ครับนี่คือการเกี่ยวข้าวเกี่ยวดงละล้านเด้อพี่น้องนี่ดงละล้านดงละล้านสองล้านเบิ่งเอาพี่น้องนี่ว่าเจ้าของเขาลงเกี่ยวบ่ได้พี่น้องเลยจ้างรถเกี่ยวมาเกี่ยวจ้างรถเกี่ยวคันใหญ่ดอกครับนี่รถเกี่ยว เป็นรถเกี่ยวคันใหญ่ครับพี่น้องเขาว่ายังไม่ได้ว่ามันรถอุ้มเนาะเป็นรถคูโบต้าพี่น้องนี่เบิ่งพี่น้องเอ้ยนี่กำลังเก็บเกี่ยวพี่น้องน้ำก็หลายเด้พี่น้องเอ้ยนี่พุ่นน่ะหน้าน้ำก็ท่วมหลายคักกว่าสิได้เป็นเม็ดเป็นหน่วยได้พุ่นล่ะครับได้เป็นเม็ดเป็นหน่วยได้พุ่นเออพี่น้องมาเบิ่งเอานี่กำลังเก็บเกี่ยวหน้าก็ให้ใหญ่เติบเด้พี่น้องพุ่น
เต็มเร็วแท้
บ่ทันได้เต็มอยู่เด้อครับเด้อมาเบิ่งเอา
เอาน้ำขึ้นเต็ม
รถรถกำลังเก็บเกี่ยวอยู่ครับนี่กำลังเกี่ยวอยู่กำลังเก็บเกี่ยวเกี่ยวได้บ่ทันหลายดอกครับนี่อีกโดนนะครับเพื่อสิเสร็จเพื่อสินั่นมาซอยกันเบิ่งซอยกันแยงพี่น้องมาซอยกันเกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อซอยกันเกี่ยวนำแหน่พุ่นน่ะเบิ่งรถเกี่ยวแหน่พี่น้องเกี่ยวได้ปานใดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแหน่สิเกี่ยวได้บ่พี่น้องเอ้ยพุ่นครับพุ่นน่ะมาเบิ่งรถเกี่ยวเพื่อสิได้แต่ละที่พี่น้องเพื่อสิได้ปีหนึ่งจั่งได้เกี่ยวเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยลำบากขนาดใดคนเจ้าของเพิ่นก็เกี่ยวบ่ได้นี่ใช้รถเกี่ยวพี่น้องพุ่นน่ะใช้รถเกี่ยวเอาเกี่ยวเพื่อสิเสร็จเกี่ยวเพื่อเสร็จพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นล่ะครับพุ่นน่ะกำลังเกี่ยวอยู่พี่น้องเข้ามาเบิ่งเข้ามาเบิ่งรถเกี่ยวกำลังเกี่ยวครับกำลังเกี่ยวครับเกี่ยวแหน่พุ่นเกี่ยวคักพุ่นพุ่นครับพุ่นกำลังเกี่ยวกำลังมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยนี่คลิปนี้ว่าฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับเด้อฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อครับเด้อสวัสดีครับ